ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเราไปเที่ยวกันดีกว่าครับ ไปเที่ยวกันให้มันมีความสุข บางทีนะทำงานมันเหนื่อยๆ
ฮะ
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ไม่ไหวก็มา
ไปเลยแล้วกัน
ยังนั่งก่อน
มันอยากไปอ่ะ และเดี๋ยวนี้ทำไมจะจะไม่ไปอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไม่ต้องขอวีซ่าแล้วด้วย
บางประเทศใช่
บาง
ชามานี่
ไหมฮะ
ประเทศ
ไม่ประเทศที่จะพาไปวันนี้เลย
อ๋อเหรอฮะ
อ่ะ
ไม่ต้องขอวีซ่าเมื่อก่อนต้องขอยุ่งยากนะคุณณวัฒน์
ถูกต้องครับ
แล้วไม่ใช่ง่ายแต่เดี๋ยวนี้ไปง่ายๆเลยคุณณวัฒน์จะพาท่านไปเที่ยวเมืองซึ่งบอกได้เลยว่า ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าอยู่ศูนย์กลางของโลกเลย
อ่าถูกต้องครับ
อืมเพราะว่าโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกมาเจอกัน วันนี้เราจะไปตุรกีไปอิสตันบูลครับ
ใช่แล้วครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าในปัจจุบันใครจะเดินทางไปอิสตันบูลหรือประเทศตุรกีทั้งประเทศไม่ต้องขอวีซ่าสำหรับคนที่ถือพาสปอร์ตไทยปกติเลย
เออ อ่า
อยากจะไปวันนี้เหมือนไปฮ่องกงเลยครับซื้อตั๋วแล้วเดินไปสนามบินแล้วบินไปได้เลย
ขึ้นไปเลย
ก็
ขึ้นไปเลย
ระยะเวลาอยู่ในประเทศแล้วก็สามสิบวัน
ใช่นะฮะ
สบายๆ
อุ้ยสามสิบวันก็ไม่ไหวแล้ว
เดินทาง
พอแล้ว
เอาอ่ะอย่า
หมดหมดตัวตั้งแต่เจ็ดวันแรกแล้ว
จะพูดอยู่ว่าสองสามวันก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
นะครับไกลไหมจากกรุงเทพครับคุณโกครับไกลไหมจากกรุงเทพตุรกี
ก็ไกลเหมือนกันก็นั่งรถหลายต่อครับผมนั่ง
<laughs> ไม่ใช่
เครื่องบินไปเครื่องบิน
เราบินไปเราบินไปบิน
ไปเครื่องบินนะครับท่านผู้ชม
ถ้าบินตรงก็สิบชั่วโมงอาจจะสิบชั่วโมง
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
ครับ
แต่ว่าสายการบินที่บินตรงก็มีเพียงแค่สายเดียวคือสายการบินของประเทศเขานั่นแหละนะฮะไปถึงอิสตันบูลมีอะไรให้เราได้ชื่นใจบ้างท่านผู้ชมถ้ายังไม่เคยไปผมบอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งประเทศที่จะต้องจดเอาไว้ในบันทึกเลยว่าต้องไป
ใช่
ครับ
เชื่อผมนะครับทำไมถึงต้องไปนะครับหนึ่งวิวสวยมากสองเป็นดินแดนสองอารยธรรมทั้งโรมันและทั้งเขาเรียกว่าพวกเติร์กหรือเป็นพวกอาหรับนั่นเองนะครับ
อืม อืม
และที่มากไปกว่านั้นเป็นประเทศหรือเป็นเมืองที่กั้นพรมแดนระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปฟังแบบนี้น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ
น่าตื่นเต้นจริง ๆ และมันสวยจริง
อ่ะ
ๆ คุณณวัฒน์
แล้วมันสวยจริงๆครับเพราะว่าเวลาที่เรามองไปที่ไหนก็แล้วแต่มุมมองจะสวยมากนะครับเวลาไหนควรไปต้องบอกท่านผู้ชมด้วย
อ่า
อืม
เวลามีตังก็ควรไป
โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องบอกอย่างนี้ไม่ต้องบอก อย่างนี้ไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้างั้นเราไปได้ตลอด
มาบอกอย่างเงี้ยเราสองคนไปได้ตลอดเลย
ไปได้ตลอดเอาแบบ
พี่พี่พูดอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องไปกันในชาตินี้
เอาจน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 ดูตามนี้ไปก่อนนะที่แน่น่าไป
เออ อ่า เวลาที่ควรไป
มีสี่ฤดูเหมือนกับยุโรปนะครับก็คือร้อนใบไม้ผลิใบไม้ร่วงฤดูหนาวมีหมดแต่หนาวของเขาเนี่ยหนาวไม่มาก
อืม
ประมาณถ้าอิสตันบูลประมาณสององศาสามองศาในเดือนธันวามกราซึ่งถ้าใครชอบหนาวไปฤดูนี้ได้เลย
มีความสุขเลย
ฤดูที่ไม่ควรไปบอกตรงๆว่าร้อนตับแตก
อืม
สิงหาคมร้อนมากกรกฎาคมฝนอาจจะมีตกด้วยที่เหลือไปได้ตลอดทั้งปีครับนะฮะอ้าวเมื่อไปถึงอิสตันบูลปั๊บสภาพที่เราจะเห็นคือเมืองสองทวีปจริงๆนะครับที่นี่นะครับมีประชาชนอาศัยอยู่ที่อิสตันบูลนั้นประมาณแปดล้านคนนะครับ
ใช่ สดใส อืม
และก็ อดีตเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโรมันตะวันออก
นี่
แล้วมาที่นี่เรา
สวย
สวยมาก
ไปเที่ยวอะไรบ้างผมบอกเลยว่าไปเวลาไหนไปดูอะไรก็สวยตลอดเวลา
อืม อืม
นะครับสิ่งแรกที่เราต้องไปต้องไปปักธงเลยอย่างแรกก็คือ วิหารเซนต์โซเฟียครับนะฮะท่านผู้ชม วิหารเซนต์โซเฟียอยู่ตรงกลางของเมืองเลยนะครับวิหารนี้ใช้เวลาสร้างมาประมาณหกปีทีเดียวสร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ปีคศห้าร้อยสามสิบเจ็ดเป็นศูนย์กลางของคริสต์เขาเลยตั้งแต่ในสมัยก่อนอาณาจักรโรมันรุ่งเรืองแล้วก็สร้างเซนต์โซเฟียที่นี่ให้เป็นศูนย์กลางของความรุ่งเรืองของเขาแต่ทำไมเราจะต้องไปดูครับเนื่องจากเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางครับเนื่องจากออตโตมันเข้ามาตีที่นี่เปลี่ยนจากโบสถ์คริสต์ให้กลายเป็นสุเหร่าของคนมุสลิมเขาซะเพราะฉะนั้นจึงเป็นสถานที่เดียวที่มีหลายอย่างรวมเป็นวัฒนธรรมหนึ่งเดียวในนี้
อันนี้ใช่ที่ฉายาเขาเรียกกันว่าเป็นโบสถ์สีน้ำเงินอะไรนี้ป่ะพี่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ฮะถ้าโบสถ์ถ้า Blue Mosque อยู่ตรงกันข้ามนะครับ Blue Mosque ก็จะเป็นสุเหร่าแต่นี่เป็นเซนต์โซเฟียเป็น
อ๋อ
ทั้งมรดกโลกด้วยและเป็นทั้งหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ยุคกลางของโลกด้วยนะครับ
อ๋อ
เมื่อเข้าไปด้านในนะครับมีอะไรบ้าง
สวยมาก
สิ่งที่เราจะเห็นสองวัฒนธรรมถ้าคนที่ชอบประวัติศาสตร์เนี่ยก็คงจะเพลินแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ดูเฉพาะสิ่งสำคัญมีรูปพระเยซูมีรูปพระแม่มาเรียนะครับมีศาสนา อิสลามผสมเป็นอักษรของคนมุสลิมเขามีประตูสู่เมกะเห็นไหมครับมี chandelier ที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกมีห้องโถงที่เขาบอกในสมัยก่อนใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเป็นห้องโถงในศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดมีการตกแต่งแบบสไตล์บาร็อกผสมกับเรเนซองส์มันทุกอย่างผสมไปหมดเลยในปัจจุบันถ้าไปก็ยังคงจะต้องไปชื่นชมกับบริเวณโถงตรงกลางซึ่งสวยงามมาก
ตาเห็นแล้วความรู้สึกมันเป็นไงพี่มันใหญ่
โรมันตะวันออกชัดเจนแต่ถ้ามองจ้องไปอีกด้านหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้เราจะเห็นประตูสู่เมกะ ประตูสู่เมกะนี่สร้างมาทีหลังนะครับหลังจากที่นะครับออตโตมันเข้ามาครอบครองที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันสามร้อย เศษๆแล้วถึงจะกลายนะครับกลายสภาพเป็นสุเหร่าเนื่องจากว่าคนออตโตมันพยายามที่จะเอาชนะอย่างราบคาบของคนโรมันตะวันออกนะครับไปดูส่วนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นความงดงามนะครับเห็นสองศาสนาจึงกลายเป็นเรียกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนะครับ มีความเชื่อว่าคนที่สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับแนะนำให้มาหมุนบริเวณต้นเสาที่นี่
อืม
ในสมัยก่อน นะฮะอย่างคุณอ๊อฟคุณเจ็บก็ออดแอดอย่างเงี้ยนะฮะอาอาสุขภาพไม่ค่อยดีในสมัยก่อนจักรพรรดิใช้ได้ในการอธิษฐานต้นเสาและมีต้นเสาซึ่งช่วยรักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็เลยมีความเชื่อว่าเกือบทุกเสานะครับในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นวิชคอลัมน์ก็คือต้นเสาอธิษฐานโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจึงมีคนมาแตะหมุนไปเรื่อยๆหมุนจนเป็นรูตรงกลางถ้าใครไปที่นี่
อืม เป็นรู
โบสถ์เซนต์โซเฟียอย่าลืมนะครับนอกจากไปชมความงามแล้วจะต้องไปหมุนเพื่อสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับ
โอ้โห แต่การันตีเรื่องความงามฮะท่านผู้ชมจะไม่เคยเห็นเรียกว่าศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามที่อยู่รวมกันและงดงามขนาดนี้ในโลกถือว่าที่นี่งามจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับและที่สำคัญมีที่เดียวในโลก
ใช่
ที่ยอมให้สองสิ่งนี้อยู่ร่วมกันได้
ในโบสถ์เดียวกันเลย
ถูกต้องครับและฝั่งตรงกันข้ามนะครับผมเดินมาปั๊บผมหมุนตัวมาปั๊บจะเห็นสวนสาธารณะกั้นตรงกลางและก็เจอสถานที่ที่ใหญ่อีกหนึ่งสถานที่อยู่ด้านหลังที่คุณอ้อคุณพูดถึงคือสุเหร่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
นี่
หรือ Blue Mosque ครับ
ครับ
สวยมาก
สวยมากครับ Blue Mosque สร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยเก้านะครับสร้างมาเนื่องจากว่าหลังจากนะออตโตมันเข้ามาปกครองที่นี่นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าโบสถ์เซนต์โซเฟียนั้นยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าจะเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ก็ยังมีความรู้สึกไม่สมศักดิ์ศรีจึงใช้พื้นที่ฝั่งตรงกันข้ามที่กว้างๆสร้างสุเหร่าสีน้ำเงินขึ้นมานะครับในสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่งเพื่อให้เป็นสุเหร่าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
นี่ อืม
และให้สวยกว่าเซนต์โซเฟียซึ่งอยู่ตรงกันข้าม
คือพยายามจะทำให้ได้อะ
ถูกต้องครับ
เลยเกิด Blue Mosque ขึ้นมา
ใช่ครับ Blue Mosque สำคัญอย่างไรเขาบอก Blue Mosque เป็นอ่าเป็นสุเหร่าที่มีหอขายละหมาดที่เยอะที่สุดที่หนึ่งนั่นก็คือทั้งหมดเจ็ดหอด้วยกัน
ครับ
โดยปกตินะครับหกหอก็ถือว่าใหญ่สุดและอยู่ที่เมกกะนะครับอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแต่ที่นี่มีถึงเจ็ดนะครับเพราะว่าตอนต้นสร้างหกเสร็จแล้วไม่ค่อยจะดีเพราะเนื่องจากไปเหมือนกับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็เลยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหอให้ไม่ซ้ำหกหอเหมือนกับที่เมกกะนะครับและที่นี่นะครับถ้าเกิดใครจะไปจะต้องแต่งตัวให้สุภาพท่านผู้ชมนะฮะผู้หญิงจะต้องปิดมิดชิดถ้าปิดไม่มิดชิดนะครับเขาก็จะต้องมีนะครับผ้าควบคุมให้รองเท้าเขาก็จะมีที่ใส่ถุงรองเท้าให้แล้วก็เดินถือไปข้างในมีอะไรบ้างเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับที่สวยงามสิ่งที่น่าสนใจด้านในที่เขาเรียกว่า
ผ้า
Blue Mosque Blue เป็นสีอะไรครับคุณอ้อ
น้ำเงินครับ
ถูกต้องข้างในจะมีเขาเรียกว่าหินอ่อนแล้วก็กระจกสีนะครับซึ่งเป็นสีน้ำเงินซะเป็นส่วนมากแต่เรามองอย่างนี้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นน้ำเงินสักเท่าไหร่นะครับต้องเข้าไปมอง
อุ๊ยแต่รู้สึกรู้สึก
เป็นฮะ
ใกล้
รู้สึก
จริงๆจะเป็นน้ำเงินจริงๆจะ
รู้สึกรู้สึกครับ
ๆนะจะเป็นหอสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดขายนะครับมาจากเมืองอิชนิกอยู่ในประเทศตุรกีของเขานะครับซึ่งสถาปัตยกรรมก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบของคนเติร์กนะครับก็จะเรียบๆง่ายๆแล้วก็จะมีเซรามิกนะครับกับกระจกสีที่เน้นเป็นสีน้ำเงินและเป็นสีที่มาจากธรรมชาติ
เป็นสีนี้เลย อืม ใหญ่มากครับ
ครับผมอันนี้คือสองสิ่งนะครับที่ยิ่งใหญ่หันหน้าประจันกันแล้วก็
ประชันกันเลยและต้องไป
จำเป็นเนี่ยต้องไป
ต้องไปทั้ง
เวลาไป
ถ้าไปอิสตันบูลจะต้องไปที่นี่ก่อนนะครับถือว่าเป็นที่ที่สำคัญที่สุด
พรุ่งนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะนี่คือสองสิ่งที่ใหญ่ที่สุด ต่อไปครับมีอะไรที่น่าสนใจ
ปึ๊บ
ในอิสตันบูลต่อนะครับนี่ก็คือที่สุดเหมือนกันอีกหนึ่งที่ในโลกเลยครับเขาบอกว่าเป็นตลาดกลางแจ้งที่เคยใหญ่ที่สุดมีสถิติที่เยอะที่สุดร้านค้ามากที่สุดในโลก
อืม
นั่นก็คือแกรนด์บาซาร์ครับ
อันนี้ถ้าเกิดมาอิสตันบูลแล้วไม่เดินที่นี่ถือว่าผิด
ผิด
ผิด
ผิดจริงๆเลยท่านผู้ชมถ้าไปดูแล้วความยิ่งใหญ่ของคนทำได้ยังไงแบบนี้
ผิดแน่ๆ ถูกต้องนะครับสร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ใจมาก
คุณโก้บวกลบหน่อยครับ
ขอต่อเลยนะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
ขอเวลาสองปี
อ๋ออย่าเพิ่งนานนานไปนี่ปีสองพันก็เท่ากับว่า
เริ่มต้นก่อนสัก สักเกือบเกือบหกร้อยปีแล้วนะเกือบเกือบหก
เออหกร้อยปีแล้ว
ไม่หนูขอสองสองปีในการคิดคำนวณ
ร้อยปี
อ๋อในการคิดคำนวณนานไปไงฮะนานไป
นะ
<laughs> นะครับมีร้านค้าทั้งหมดปัจจุบันเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ร้านค้าครับ
อยู่ในนี้นะ
อยู่ในนี้
ใช่ร้านก็ไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่า ห้าพัน ล้านค้าคิดเอาก็แล้วกัน
แล้วร้านค้าเขาไม่ใช่ร้านแบบขอโทษนะไม่ใช่ร้านแบบโชห่วยไม่ใช่ร้านแบบแพงนะร้านที่เป็นนี่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่
เป็นห้องแถวเป็นตึกปิดมีกระจกติดแอร์มีทุกอย่างร้านใหญ่ๆทั้งนั้น
อ่า นี่อย่างนี้เลย อย่างนี้
ไปที่นี่ทำอะไรครับก็จะมีของขายของที่ระลึกสินค้าเสื้อผ้าเซรามิกนะครับอะไรก็แล้วแต่ทุกชนิดเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบ
ของที่ระลึก
ใช่
นาฬิกาแหวนเงินทอง
เครื่องประดับ
นะครับ ทุกอย่างด้านหลังตลาดก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษ
อะไรอ่ะ
เพราะว่าในตลาดนะฮะจะมีของขายข้างๆจะมีพวก service ขอโทษนะนวดฝ่าเท้า
นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับนวดตัวตัดผมซาลอนนะครับและร้านตัดผมคุณสุภาพบุรุษก็จะลายล้อมที่ตลาดแกรนด์บาซาร์เพราะคิดดูสิ
อืม
ห้าพัน ร้าน คนขายของส่วนมากเป็นผู้ชายล้วนร้านละสามคนปาเข้าไปตั้งหมื่นกว่าคนนะ
อืม อืม
หมื่นกว่าคนยังไงก็ต้องตัดผมแหละ
อืม
ผมก็ถามทำไมมีร้านตัดผมอยู่เยอะจังเขาบอกว่าผู้ชายที่มาขายของกับซื้อของเยอะมาก
อืม
ก็จึงจะต้องมีร้าน barber เยอะแต่ barber ที่นี่คนตุรกีก็จะมีหนวดมีเคราเยอะใช่ไหม
อืม
มันจะมีเทคนิคในการตัดผมที่แบบสุดติ่งมากนะฮะเพราะฉะนั้น
เฮ้ย จุดไฟ
เวลาที่ตัดผมเสร็จเรียบร้อยนะครับเคราหรือขนข้างหูนะครับหรือบริเวณส่วนเกินที่ยังมีเคราเขาจะใช้แอลกอฮอล์นะครับจุดไฟแล้วก็มีเปลวไฟนะครับแล้วก็มาตีกันหน้าหรือตรงเครา
มันจะไหม้หายไปเลย
นะฮะ จะทำให้หายไปแล้วก็เนียนสวยงามอันนี้ไม่
ใช่เขาต้องการเนียน
อันนี้ไม่ใช่มีเฉพาะบางกรณีนะครับ <laughs> คือทุกคนถ้าเป็นคน
พูดง่ายๆใช้ไฟเผาอ่ะแต่ไม่ได้เผาตัวเราไปเผาไอ้นี่แล้วมันจิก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 ให้ขนเราหายไปไง
ถูกต้อง เผาขน
เออนี่เนี่ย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 ดูดิเนี่ยเนี่ยถ้ามุดโก้ไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจจะ
นะครับ อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้อง
ทำให้ดูอ๋อไม่ต้อง
<laughs> ไปอีกหนึ่งตลาดครับเพราะว่ารายการเรารายการอะไรฮะ
Today Show ครับ
แน่นอนเราชอบเข้าตลาดนี่เป็นที่สุดของตลาดมีสองตลาดเท่านั้นในอิสตันบูล
อืม
ต้องไปแกรนด์บาซาร์และสไปซ์มาร์เก็ตเกิดมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คงไม่ต้องไปบวกนะครับแต่จริงๆเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับเปิดเป็นทางการ หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบ ที่นี่มีของกินแล้วก็มีอัญมณีนิดหน่อยแต่ของกินที่บอกไม่ใช่เฉพาะเครื่องเทศเป็นเครื่องเทศเป็นยาโป๊เป็นของอร่อยต้นตำรับของคนออตโตมันทั้งหลายแหล่ที่ทำมาในยุคออตโตมันเข้ามาที่นี่ซื้อได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือซื้ออะไรฮะซื้อ Turkish Delight นะครับซื้อถั่วนะครับซื้ออาหารซื้อชีสนะครับซื้อผลไม้อบแห้งซื้อชาซื้อกาแฟของมีทั้งหมดเท่านี้ท่านผู้ชมจดไว้เลยถ้าไป Spice Market ซื้อได้แค่นี้นะครับชาที่เขานิยมรับประทานแต่ก่อนมีชาแบบเดียวก็คือ Apple Tea หรือชา
แอปเปิ้ล
ถูกต้องแต่ปัจจุบันเขานะครับมีทับทงทับทิมที่เขาปลูกเยอะในตุรกีนะครับจึงมีชาหลายประเภทด้วยกันเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ Turkish Delight นิดนึงนะครับ Turkish Delight คืออะไรนะฮะคุณโกะทราบไหมฮะ Turkish Delight คืออาหารหวานที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัย
เนี่ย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 
ออตโตมันครับ คนออตโตมันเป็นคนที่คิดลักษณะขนมเหนียวๆแบบนี้ทำจากแป้งแต่ให้มีรสหวานจัดแต่คนออตโตมันเป็นนักรบและเป็นนักที่ทำงานหนักจึงหาวิธีการให้ขนมนั้นเป็นยาโป๊ใส่อะไรและทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และกลวิธีของเขานับจนขนมนี้ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถือเป็นขนมหวานที่อยู่ในพระราชสำนักซึ่งทุกวันนั้นจักรพรรดิจะต้องรับประทานจึงเกิดประเพณีกรรมว่าปัจจุบันถ้าใครต้องการสุขภาพแข็งแรง
อืม ครับ
ต้องกินวันละนิดจะทำให้สุขภาพนั้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทด้วยกันนะครับเพราะเนื่องจากว่า Turkish Delight มีทั้งผสมถั่วผสมอัลมอนด์ผสมพิชาชิโอนะครับผสมนมผสมมะพร้าวผสมลูกเกดผสมน้ำผึ้งขึ้นอยู่กับว่าต้องการดูแลสุขภาพด้านไหนมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิด
อันนี้เหมือนข้าวปั้นอีกอันเมื่อกี้เหมือนกายศาสตร์
<laughs> นะครับมีอยู่ด้วยกันประมาณ สามสิบ ชนิดนะครับแต่ top top แล้วมีอยู่ด้วยกัน สิบ ชนิดซึ่งเรานำมาฝากด้วยตรง
นี่เหมือนกายศาสตร์นะ
อืม
นี้ทั้งหมดครับนี่นะฮะ
ครับผม
รับประทานกันได้เลยนะครับสิบชนิด
เราตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ผมทานไอ้ Turkish Delight โดย
Turkish Delight เปล่าๆอ๋อฮะ
โดยผมไม่ทานชานี่ไม่ได้
อืม
บ่ายๆแบบนี้ต้องเป็น
ไม่บายแบบนี้
โอ้
afternoon
afternoon tea
ทำไมฮะ
เป็นไรฮะ
ผม
มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
อ๋อชาสิ
ครับผม
อ๋ออ๋อชาชา
อ้าวคุณเปิดคุณเปิด Turkish ก่อนจะรับประทาน Turkish Delight ถ้าใครไปที่อิสตันบูลนะครับสองสิ่งนี้ต้องลองต้องลองนะครับอร่อยไม่อร่อยผมไม่รู้ขึ้นอยู่ชอบไม่ชอบนั่นก็คือ
ครับ นี่คือ
ชาแอปเปิลนะครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับที่กำลังตัดอยู่นี้เป็นชาแอปเปิล
อ่า นะครับเชิญฮะท่านประธาน
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ดั้งแต่โอ้โห
ดีไหมฮะสักประมาณแค่นี้
พอพอพอครับพอครับ
ฮะ
คือตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วเนี่ยเขาก็จะทานอันนี้กันแหละครับท่านผู้ชมคือชาแอปเปิล
ครับ Apple แอป Apple Tea ครับเขาเรียก
Apple Tea ครับเป็น Apple Tea
Apple Tea
นี่นะครับ
นะฮะ รสชาติจะเปรี้ยวหวานอยู่ในนี้เสร็จเรียบร้อยครับ
เปรี้ยวฮะอยู่เสร็จเอางี้เลยค่ะแค่กลิ่น
ฮะ
หอมขึ้นมานี่ก็เป็นกลิ่นแอปเปิลแล้ว
ครับผม
นะครับอืมนะครับ
อืม
เดี๋ยวในปัจจุบันจะมีสตรอเบอรี่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะลอง
ครับ
แล้วก็จะมีทับทิมด้วยซึ่งเป็นชาทับทิม
หอมแบบกลิ่นหอมแอปเปิลเขียวมาเลยครับ
เปรี้ยวแต่เปรี้ยวเปรี้ยวหนูว่าเปรี้ยวอร่อยนะ
คืออันนี้เป็นเครื่องดื่มมาประมาณสามร้อยปีซึ่งกินแบบนี้มาตลอด
คือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับที่มันเปรี้ยวอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะเขาใส่ประมาณสองช้อนชาไม่เกิน
อ่า
อิตานวัตใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดูฮะดูคุณกินผมเนี่ยฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่เท่าไหร่
ผมอยากจะตีอิตานี่จริงๆเลยนะครับ
อ่าฮะเวลาที่รับประทานนะครับจะรับประทานกับ Turkish Delight นี่ฮะราคาไม่ถูกนะครับเพราะก็จะขายเป็นกรัมนะฮะอันนี้จะเป็น
อาอา โอ้โหอา คุ้มจัง
แป้งผสมกุหลาบนะครับผสมพิซาชิโอครับ
อ่ะ นี่ผสมกุหลาบและพิทาชิโอ
บำรุงผิวพรรณ
อ๋อ
นี่ต้องกำกับมาด้วยบำรุงผิวพรรณ
ถ้า ครับ
ไหวไหมฮะถ้าไม่ไหวตัดเลยฮะ
ผมผมผิวพรรณผมไม่สนใจเท่าไหร่ครับอันต่อไปอันต่อไป
อันต่อไปนะครับ
ขอผิวพรรณชิ้นหนึ่งครับผม
นี่นี่ผิวพรรณ
เป็นพิชาชิโอกับนมนะครับอันนี้บำรุงเฉยๆไม่มีอะไรใส่นมกับพิชาชิโอนะครับ
อันนี้ บำรุง อ๋อโอเคครับอันที่สาม
พิชาชิโอน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ทับทิม
อันที่สามนี่ทั้งองุ่นและทับทิม
เป็นยาอายุวัฒนะเป็นยาอายุวัฒนะ
ครับผม อันนี้ยาอายุวัฒนะนะครับ
ใช่ฮะกินแล้วอายุมั่นขวัญยืนนะฮะ
อันนี้อายุมั่นขวัญยืน
ผิวพรรณมาแล้วครับ
ผิวพรรณครับผม
อันนี้กุหลาบนะที่คุณอ๊อกกำลังส่งไป
นี่
อ่านี่นะฮะ
กุหลาบกับพิชาชิโอนะครับกินแล้วมีกลิ่นกุหลาบไหม
อันนี้
อันที่พี่ต่อยกำลังจะรับประทาน
อันนี้ อายุมั่นขวัญยืน
พิชาชิโอน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมทับทิมเขาบอกมี antioxidant สูงสุดนะทำให้อายุยืนอันที่สี่เป็นส้มน้ำผึ้งถั่วฮัท
อืม
พัสเซล
ฮัทฮัสเซลแล้วก็มะพร้าวอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ากินแล้วเป็นอะไรนะฮะ
อืมอันนี้อร่อยมากเลย อืม อืม
ข้ามข้าม
อันต่อไปพิชาชิโอน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมครับ
อ่ะ
อันนี้นะครับ
อันนี้อะไร
อันอันต่อไปนะครับพิชาชิโอนะครับนมมะพร้าวแล้วก็ลูกเกด
โอเคอันนี้
อันต่อไปเป็นน้ำผึ้งนะครับกับอัลมอนด์
น้ำผึ้งกับอัลมอนด์
อ่าอันต่ออันต่อไปเป็นราสเบอร์รี่มะพร้าวลูกเกดพิชาชิโอนะครับ
อันนี้ อ๋อ อ่า อันนี้
อันรองสุดท้ายเป็นงาน้ำผึ้งพิชาชิโอครับ
อ่าอันนี้
มะนาวพิชาชิโอครับ
โอเค
เขาบอกว่าถ้ากินหมดเนี่ยทำให้อายุมั่นขวัญยืนและให้มีพลังเกี่ยวกับผู้ชายได้ดีขึ้น
แต่อันนี้อร่อยจริงๆกินกินจานเดียว
อันไหนนะที่กินแล้วจะมีพลังมากขึ้น
ผมอยากได้อันนี้อ่ะ
เอาได้
ผมก็ลืมมานะครับผมกินกินไปทุกอันแล้วกันนะฮะ
แต่จริงๆแล้วอร่อย
อร่อยอร่อย
อันนี้ที่อายุมั่นขวัญยืน
ถ้ามือ
ใช่
ถ้ามือ
ใช่ไหมมีทับ
ชุ่มชื่นจิตด้วย
มีทับทิมด้วยนี่คุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาที่เลือกซื้อ
เนี่ยนะฮะ
Turkish Delight จะมีหลายประเภทมีก้อนเล็กๆๆๆๆที่ใส่กล่องทั่วไป
อืม อืม
อันนั้นคือสำเร็จรูปนะครับจะไม่ได้ทำมาจากน้ำผึ้งจะทำมาจากน้ำตาล
อืม อืม
ถ้าใครจะซื้อ homemade ต้องหาร้านแบบนี้
อืม
นะครับซึ่งมีหลายยี่ห้อจะเป็น
อืม
homemade และจะใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลทุกอย่างจะไม่ใส่น้ำตาลเลย
อืม
นะเพื่อรักษาสุขภาพมากขึ้น
แต่แนะนำครับ
แต่จะแพงขึ้น
สำหรับผู้ที่มีฟันปลอม ไม่ควรรับประทานครับ
แต่มันอร่อยนะ
คือมันอร่อยแต่ว่ามันต้องใช้เวลาบดพอตัวครับ
นี่นี่ ขอบอกว่าอันนี้
มะนาวพิจาจิโอ
อร่อยมาก
นี่ไงครับ
อือหืออร่อยจริงๆ
นะฮะมะนาว
อันนี้อร่อย
มะนาว
ผมไม่เอาให้พี่ออเลยครับ
เอาไปเลย เอาไปเลยอันนี้อร่อยจริงๆอร่อยอร่อยอร่อยผมชอบเลย
นี่นี่นี่คุณไตรภพบอกอร่อยมาก เป็นมะนาว
ลูกผมกินแล้วผมว่ามัน work มาก
นี่ฮะคุณทานไปให้เรียบร้อยในสัปดาห์นี้จะมีของถูกใจ
นี่ นี่
ที่จำเป็นต้องรับประทานมีชาแอปเปิลกับ
อร่อย
Turkish Delight
อืม
นะกินให้อร่อยเต็มที่วันอาทิตย์หน้าจะมีของที่มีความอร่อยลดลงอีกนิดหนึ่ง
อร่อยจริงเอาครับ ในสัปดาห์หน้าเรายังมีพาไปเที่ยวอีก
ครับ
ท่านจะได้รับข้อมูลทั้งหมดจากที่นี่ เพราะนี่คือ Amazing ต่างแดน พักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อน และเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วงสุดท้ายของเรา วันนี้เรามีวงดนตรีจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก
โอ้โห วงนี้ดังมากฮะ Musketeers ครับ
ครับผม การเดินทางที่ยาวนานของเขากว่า หก ปีเต็มๆนะฮะความมุ่งมั่นของคนกลุ่มนี้ ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จสร้างเพลงที่เป็นที่รักให้กับผู้ฟังได้
โอ้โห เยอะครับ อย่างใจความสำคัญเนี่ย ถ้าผมพูดถึงเนี่ย เมโลดี้พอฮัมไปเนี่ยทุกคนรู้จักเลยซีคือซีคือ
เอ่อไม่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 เหมือนเท่าไหร่ครับไม่เหมือนเท่าไหร่ไม่เหมือนครับ
เอาไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับแต่เพลงดังๆเขามีมากมายหลายหลากนะครับแต่เขาค่อยๆไต่เต้าค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้ววันนี้เป็นวันของเขาจริงๆแล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เขาออกมาโด่งดังมากๆ
Time Machine ครับ คุณผู้ชมครับ ครั้งนี้วันนี้เราจะได้ฟังกัน บนเวทีแห่งนี้เขาจะมาเมดเล่เลยครับอาวันนี้ เพลงของขวัญนี่นี่เพลงอยากให้เธอลองงี้ แล้วต่อด้วย Time Machine อย่างนี้
เพลงแรกคือ
ของขวัญ
ทำไมต้องของขวัญ
ครับก็สำหรับคนที่เรารักเราก็อยากจะมอบของขวัญให้เขา
ใช้ได้ เพลงต่อไปคือ
อยากให้เธอลองครับ
ทำไมต้องให้เธอลอง
ก่อนจะรักกันเนี่ยเราก็ต้องได้มีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนได้ลองคุยกันก่อน
แล้วลองอะไร
ลองพูดคุยกันครับ
ลองพูดคุยกัน แต่ในเนื้อเพลงตอนลองพูดคุยกันนั้นลองพูดคุยกันตอน
เที่ยงคืนสิบห้าเที่ยงคืนสิบห้านาทีเอาไม่เหมือน
ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนอย่าลองนะไม่เหมือนเลยฮะ และเพลงสุดท้าย คือ
Time Machine ครับ
Time Machine ทำไมต้อง Time Machine
ก็ผมรู้สึกว่าทุกคนมีความรู้สึกว่าเราเรามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวครับบางทีเราก็มี moment ที่อยากย้อนเวลากลับไปสนุกเหมือนตอนเป็นเด็กบ้างปลดปล่อยเหมือนได้ชาร์จแบตให้ตัวเองประมาณนี้ครับ
นี่คือพวกเขา
คำเขาโดนมากนะ
ผมบอกอย่างหนึ่งที่โดนแน่ๆคือความเป็นนักสู้
ครับ
ของ Musketeers ทุกคน ความเป็นนักสู้ของคนพวกนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมคนกลุ่มนี้นะฮะเกิดมาโตเองเลย
ครับ
แล้วก็ช่วยตัวเองมาตลอดไม่เคยมีใครช่วยไม่เคยไปขอความช่วยเหลือใครไปขอความช่วยเหลือใครเขาก็ไม่ช่วยอยู่ดีแล้วที่สำคัญที่สุดเพลงทุกเพลงแต่งเองหรือเปล่าแต่งเองหมดเลย
แต่งเองครับแต่งเองกันหมด produce กันเองด้วย
แล้ว produce เองด้วย
ใช่ครับ
produce เองด้วย
เขียนเองด้วย
ใช่ครับ
ตั้งแต่เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยยังทำอย่างนั้นได้แล้ววันนี้ความสำเร็จมาถึงเขาเรียบร้อยแล้วโด่งดังจริงๆแล้ววันนี้ก็จะมาเม็ดเล่สามเพลงให้กับเรานั่นคือ
ของขวัญครับอยากให้เธอลองและ Time Machine ครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วรับพวกเขาไว้ในใจได้เลยครับวงวงหนึ่งที่อยากแนะนำให้ท่านรู้จัก Musketeers ครับ
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ นั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวย ที่สุดเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายดังนางฟ้า มาตรงนี้ อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไป อยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงา เธอจะเหงา เธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอ โอ้ แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน โอกาสที่ดีอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน ออกเดินทาง สู่ความเมืองว่าง เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกล เพื่อเปิดประตู ข้ามผ่านเจ้าหลุมดำใหญ่ ย้อนวันวานพาเธอและฉันลอยไป ที่เรายังคงเหงาไหว ที่อยากไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปความไร้เดียงสาจะนำพาเราทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ ที่อยากไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร โลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่ไร ที่ยานไปด้วยกัน ผ่านเวลาฉันรู้เธอก็คงคิดเหมือนกัน แล้วเราจะรออะไร ที่ยานไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปความไร้เดียงสาจะนำพาเราถึงความเป็นผู้ใหญ่ ที่ยานไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรโลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่อะไร ที่ยานไปด้วยกัน
เป็นไงฮะบอกแล้วและท่านถามมาตลอดเวลาเลยนะว่าเอ๊ะทำไมมาเปิดรายการปิดรายการต้องมานั่งกันแบบนี้ผมถามท่านผู้ชมตรงๆเลยดีกว่า
อ่า ครับ
ท่านผู้ชมเวลาดูรายการพวกผมท่านยืนดูเหรอ
เออ
ท่านต้องนั่งดู
ถ้า
เออ
และ
ถ้าไม่ยืนดูเรายืนทำรายการเราก็เมื่อยเป็นเหมือนกัน
เราก็เมื่อย และไอ้นี่มันจะบอกท่านอีกอย่างนะถ้าเกิดท่านนอนดูเมื่อไหร่ท่านจะเห็นพวกเรานอนทำ
นอนทำ
รายการ
รายการ
เออโทษครับเออผมว่าเราเอาเราเอาแค่นั่งกับยืน
ทำอย่างนั้นดิ
นั่งก่อนมาครับผม
อย่างนี้ดีกว่านั่งนั่งดีกว่า
โอเคโอเค
นั่งก่อน
นอนไม่ไหวครับอาครับ
เดี๋ยวผมถามถามก่อนคำ ในสัปดาห์หน้าในวันอาทิตย์หน้าช่วงคุณน่ะแจ๋วป่ะ
โอ้โห
โอ้โหอาใช้คำว่าถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าเงาแวบนี่
แปลกใช่ป่ะ โอ้ เงาแวบเงาแวบ
เงาแวบ
เออเออ
หรือภาษาแบบว่าสมัยใหม่เลยสุดยอด
อ่าช่วงคุณใช้ได้ป่ะ
สั้นๆแจ่มแจ๋ว
อ๋อ เพลงคุณอ่ะ
ไม่เคยเห็นโชว์แบบนี้ที่ไหนครับที่นี่ที่เดียวครับ
โอ้โห
โอ้ แต่ถ้าทอล์กโชว์แล้วล่ะครับท่านผู้ชม
อย่าเลยนั่งเธอ
ผม ผม
ท่านผู้
เอา
นี่อันนี้มารออันนี้มารอ
ชมเชื่อนั่ง
ผมอยากเพียงอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าช่วงทอล์กโชว์เต็มเต็มฮะผมบอกได้เลยเต็มเต็มเต็มปี่เต็มเปี่ยมอย่าพลาดนะครับพบกันใหม่อีกทีหนึ่งในวันอาทิตย์หน้าวันนี้เราทั้งห้าลาไปด้วยความรักและความคิดถึงขอร้องเพลงลากันนะครับคนเดียว้ที่
โอ ยโอ้ยอีกตั้งเจ็ดวัน
อันนี้มา
นี่คิดถึงด้วย
อีกตั้งเจ็ดวันกว่าจะเจอกัน
โอ้
เออ
นี่รายการต่อไปเขามาจอตูดรอ
อ๋อเลยเลยเลยทางนั้นลาไปเลยแล้วกันลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
Today Show.